สวัสดีค่ะแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 7 นะคะ มี 0 มี 1 มี 4 มี 3 แล้วก็มี 2 นะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 7 นะคะ เด่น 7 และเด่น 3 นะคะแอดมินขอจับไปที่ 7 ละกันนะคะ ก็จะมี 70 นะคะ 71 72 73 74 75 76 77 78 แล้วก็ 79 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 70 71 74 79 แล้วก็ 76 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า